นานมาแล้วที่เราจากกัน โทคืนวัน นั้นแสนห่วงนา ดังทุ่งแล้งที่ไร
อันนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ ก็คือห้องน้ำนะครับที่ขนาดความกว้างนะครับ2 คูณ 2.5 นะครับ ความสูงก็คือ2 เมตรนะครับ ก็มีการเดินน้ำมาเรียบร้อยนะครับ ก็ฝังท่อ ประปานะครับ ใต้ดิน นะครับเรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ เพื่อยืดอายุความคงทนของท่อนะครับทางเดินของน้ำนะครับ ซึ่ง ใช้เวลาค่อนข้างหลายวัน นะครับกว่าจะเสร็จนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับในส่วนของห้องน้ำนะครับ ส่วนก็อันนี้คือวาล์วนะครับ ฝังไว้ใต้ดินเรียบร้อยนะครับ ท่อน้ำก็จะเดินมาลักษณะอย่างนี้แล้วก็โค้งมาทางขวานะครับ โค้งมาทางขวา นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ตามแนวยาวเลยนะครับ ท่อน้ำขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ระบบน้ำใช้ได้นะครับ อันนี้คือเนเปียนะครับ ที่เรา หญ้าเนเปียที่เราปลูกเมื่อช่วง เมษา ครับ 2-3 เดือนนะครับ ก็สวยสดงดงามมากนะครับ อันนี้เป็นทองอุไรนะครับ ทองอุไรนะครับทองอุไรมันจะมี2ต้นนะครับ ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องเอาหญ้าออกนะครับ โอเคนะครับ อัปเดตให้ฟังให้ดูนะครับ ก็ วันนี้วันที่อะไรวันที่10เนาะ10 กรกฎาคม 2564นะครับ ก็เดี๋ยวทำห้องน้ำต่อนะครับ ก็จะเลื่อนหลังคากับ ใส่ชักโครกนะครับ เก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ
昼日在沉溺，何时麻醉我抑郁？过去了的一切会平息，冲不破墙壁，前路没法看得清，再有那些挣扎与被逼。
วันนี้จะเริ่มปลูก ต้นไม้นะครับ ต้นไม้นะครับ ก็ เป็นพยุงนะครับ พยุง100ต้นนะครับ มะพร้าวน้ำหอม10ต้น แล้วก็ อินผาดำ ครับอินผาดำ5ต้น แล้วก็มะม่วง ไม่รู้กี่ต้นนะครับ เยอะเลยนะครับ อันนี้แม่ชำไว้นะครับ อันนี้คือ วันนี้จะเริ่มปลูกครับ หลังจากที่เดินท่อน้ำเรียบร้อยนะครับ เดินท่อน้ำไปใต้ดินตาม ตรงนี้นะครับ เดินท่อน้ำ จากแท้ง นู่นนะครับ แท้ง เดินท่อน้ำจากแท้งมานะครับ ลงใต้ดิน นะครับ ก็ไป ตาม <coughs> ถนนนะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายไป นู่นเลยนะครับ ลงไปข้างล่าง ครับฝังใต้ดินหมดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันร้อนนะครับ แล้วก็ ให้น้ำมันเย็นนะครับ ลงไปข้างล่างนู่นเลยนะครับฉะนั้น ก็จะมีเราก็จะมีน้ำนะครับ น้ำใช้นะครับก๊อกเป็นช่วงๆก๊อกทั้งหมดผมต่อไว้1 จุด 2 จุด 3 4 5 6 7 8 จุดนะครับ8กับที่อยู่ในห้องน้ำนะครับ ถ้าผม นับไม่ผิดนะ8จุดนะครับ ในส่วนของก๊อกน้ำนะครับ ก็จะมีเรื่อยๆครับฉะนั้น เราก็จะปลูก ต้นไม้กันนะครับโซนนี้จะให้เป็นป่านะครับเนี่ยครับ เจตนาจะให้เป็นป่าต้นน้ำเลยนะครับ ที่จะเอา แต่พยุงมาจริงๆมันผมปลูกไว้แล้วนะครับ พวกยางนาพวกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็ ส่วนไอ้พยุงนี่ก็จะปลูกตาม โน่นนะครับ ตามพื้นที่ต่างๆ ก็จะมีแซมตรงนี้หน่อยนะครับ